ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นประเพณีที่เก่าแก่ของประเทศไทย ซึ่งคำว่าสงกรานต์หมายถึงการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนย้ายในภาษาสันสกฤต หมายถึง การเคลื่อนที่ของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งสู่อีกราศีหนึ่ง วันสงกรานต์ประกอบด้วย 3 วันได้แก่ 13 คือวันมหาสงกรานต์ วันที่ 14 คือวันเนา วันที่ 15 คือวันเถลิงศก ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ ประเพณีสงกรานต์ได้จดทะเบียนเป็น มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ขององค์การยูเนสโกเมื่อปีพ.ศ. 2566 ข้อควรปฏิบัติเมื่อเล่นน้ำสงกรานต์ ข้อแรก ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำสกปรกและหลีกเลี่ยงแหล่งน้ำ เช่น คูน้ำ บึง หรือคลอง และควรใช้น้ำสะอาด ไม่ควรใช้น้ำเย็นหรือน้ำแข็งในการเล่น เพราะอาจเกิดอันตรายและอาจทำให้ไม่สบายได้นะครับ ข้อ 2 การใช้แป้ง ไม่ควรทาบริเวณตา หู หรือจมูก ข้อ 3 หากน้ำเข้าตาและเกิดการระคายเคือง ควรล้างออกด้วยน้ำเปล่าที่สะอาดให้เร็วที่สุด ข้อ 4 ถ้าหากว่ามีแผลตามร่างกาย ไม่ควรเล่นน้ำนะครับ ข้อ 5 หากเกิดผื่นขึ้น มีแผลผุพองขึ้น ควรหยุดเล่นน้ำทันที และพบแพทย์ด่วน ข้อสุดท้าย ควรพกน้ำติดตัวไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดน้ำ อย่าลืมดูแลตัวเองในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยนะครับ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลง